มาพบกับผมแล้วนะครับใน อี พี ที่ สาม ครับผมงาน Thailand Food Kingdom ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็ผมแข่งไปแล้วสอง สองรายการก็ก็ชนะทั้งสองรายการนะครับ
สาม สอง หนึ่ง
<laughs>
จับตาดู นักกินแต่ละคนให้ดีครับ ปิกกี้ตอนนี้เร็วขึ้นกว่าตอนเริ่มกิน เพราะตอนนี้หาจังหวะของตัวเองเจอแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับ และในวันนี้ครับคุณผู้ชมมาพบกับผมแล้วนะครับใน อี พี ที่ สาม ครับผมงาน Thailand Food Kingdom นะครับผมก็เป็นงานแข่งที่รวมเหล่านักกินนะครับ ประเทศไทยและนักกินระดับ
เท่รับโลก
โลกประเทศระดับโลกเออระดับโลกก็คือ
โลกเลยล่ะโลกเลย
MLE Major League นะครับผมก็อย่างที่รู้กันนะครับก็ผมแข่งไปแล้วสอง สองรายการก็ก็ชนะทั้งสองรายการนะครับ พอพอพอ
ใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับอ่า
ช่องใครครับเนี่ย ช่องช่องนี้ครับช่อง
เดี๋ยวขอแนะนำตัวนะครับวันนี้คือนักแข่งคนไทยทุกคนเท่าที่เท่าที่เรามีตอนนี้หมายหมายถึงว่าที่มาวันนี้นะอ่าก็คือจะมีเจ๊ก้อยซุยแหลกครับผมแล้วก็มีผู้เฒ่าเต่านักกล้าหมื่นแคลครับแล้วก็มีพงจัดให้รู้แซ่ครับแล้วก็มีพี่แบงค์อีเตอร์ซีนเอ็กนะครับผมแล้วก็อีกคนครับ
ใช่ใช่ที่มาวันนี้ บนโลกใบนี้ ครับผม ข้ามไปเลยฮะข้ามไปเลยฮะ
มึงใครวะเฮีย
เออมึงมึงใครเนี่ย
มึงมึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
เดี๋ยว อี พี ที่สามนี้ครับงานแข่งต่อไปจะเป็นเอ่อซาลาเปาเจ๊แดงเฮ้ย
เอาเยี่ยมซาลาเปา
เจดดากอน
ซาลาเปาเจดดากอนนะครับผมก็แข่งเหมือนเดิมแปดนาทีเหมือนเดิมแล้วก็นักกินต่างชาติอีกประมาณสี่คนสี่คนเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้แยกย้ายกันไปเหมือนกับไปเที่ยวไปจัดการธุระของตัวเองนะครับเพื่อรอแข่งอีกรอบหนึ่งทุ่มก่อนเริ่มคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เจดดากอน
subscribe กดกระดิ่งแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับ แน็ท vs Food ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตาเมนูอาหารที่เราจะแข่งรอบต่อไปนะครับ Let's go ไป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  มาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูหน้าตาเมนูแข่งขันเมนูต่อไปครับผมนี่ซาลาเปาเจดดราก้อนนะครับเสิร์ฟหนึ่งสิบลูกนะครับโอ้ลูกใหญ่อยู่นะลูกใหญ่หนักๆแน่นๆเลยนะครับผมนี่ครับเขากำลังเตรียมกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูบนเวทีไปลุ้นคอยเชียร์เอาใจช่วยผมกันนะครับว่าวันนี้ผมจะทำได้หรือเปล่าจะได้อีกแชมป์หนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป มาคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแข่งขันในรอบที่สามของพวกเราแล้วครับผม
จัดไป
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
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 พร้อมผมหวังว่าการแข่งขันนี้นะครับแข่งซาลาเปาเจ็ดดราก้อนทีมไทยของเราจะได้อีกถ้วยรางวัลอีกสักถ้วยหนึ่งอันนี้ผมหวังนะครับผม
ต้องได้
ต้องได้
ก็ขอให้ทุกคน
ต้องได้
ต้องได้
ทุกคนก็สู้ๆนะครับ
พี่ก็หวังนะพี่ก็หวังนะ
พี่ก็หวังใช่ไหม
พี่ก็หวังให้น้องได้
หวังเฮ้ยมันต้องหวัง
ขอขอจับมือหน่อยเอามา
มา
มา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 พร้อม
มา สาม
หนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เย้ ลุยครับลุยลุยรอลุย
คนไทยสู้อยู่แล้ว
In this contest, you may dunk the buns in the water.
สำหรับ
ซาลาเปา
อันนี้ซาลาเปานี้จุ่มน้ำได้
จุ่มน้ำได้
แต่ห้ามเกินห้าวินาที ห้ามเอาลงไปแช่
อ๋อจุ่มไว้ห้ามเกินห้าวิ
จุ่มแล้วเอาขึ้นกินเลย
Let's have fun! Energy! Let's go!
Go!
เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแข่งขันกินจุกินเร็ว ที่รวบรวมอาหารและนักกินระดับโลกเอาไว้ที่นี่ ในงาน Thailand Food Kingdom อาณาจักรนักกิน งานมหกรรมการแข่งขันกินจุกินเร็ว ระดับนานาชาติที่รับรองโดย MLE สถาบันระดับโลก ผู้ชนะจะถูกจารึกชื่อไว้ในทำเนียบ MLE Major League Eating ในฐานะคนไทยคนแรกกับการแข่งขัน จัมโบ้เปาหมูสับติ่มซำเจดดราก้อน ใครจะเป็นผู้ชนะ รู้กันใน Thailand Food Kingdom
อีกหนึ่งคนที่เพิ่งได้แชมป์ไปเมื่อกี้นี้ที่ผ่านมาเอง แล้วเขากำลังจะขึ้นมาเพื่อที่จะกินต่อ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าของช่อง NAT versus Food ขอต้อนรับ Nat ณัฐนนท์ Also also a world record holder
Two time.
สองการแข่งขันแล้ว ถ้าเกิดว่าน้องแนทของเราคนนี้ สามารถที่จะเป็นเจ้าของสถิติอีกหนึ่งรายการ แปลว่าเขาครองไปแล้ว สาม จาก แปด การแข่งขันจากเวทีนี้ อย่าว่าแต่ที่หนึ่งของประเทศเลยครับ นี่คือนักกินอันดับต้นๆของโลกใบนี้ เมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆนะครับเพิ่งจะคว้าชัยและทำลายสถิติไปเป็นครั้งที่สอง
ครับผม ครับ
รอบ สาม จะเกิดขึ้นตรงนี้หรือไม่
ผมตอบไม่ได้ครับแต่ว่าผมจะทำให้เต็มที่
โอเค นั่นแหละครับ ทุกคนภูมิใจในตัวแนทมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ผู้เข้าแข่งขันทั้ง แปด คนพร้อมแล้ว ที่จะแข่งขันกินจัมโบ้เปาหมูสับ ติ่มซำเจดราก้อนอร่อยนุ่มเต็มคำ แปด นาที ตั้งเวลาเรามานับถอยหลังไปพร้อมกันนะครับ Let's count down from
ห้า สี่ สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง เค
จับตาดู นักกินแต่ละคนให้ดีครับ
Oh, Nick Wherry.
จัมโบ้เปาหมูสับไม่เข้าใครออกใคร
Nick Wherry is doing violent things to pork buns, and it is beautiful.
กติกามีอยู่ว่าช่วยกันจับตามองด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเอาจัมโบ้เปาทั้งลูก จุ่มลงน้ำก่อนกินได้ แต่ห้ามบิห้ามหักก่อนจุ่มน้ำกติกาสำคัญ หลายหลายคนสงสัยนะครับว่านักกินของเรานั้นจำเป็นต้องกินกระดาษเข้าไปด้วยหรือไม่ กระดาษเอาออกแล้วไม่มีกระดาษ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที Seven more minutes to go. โยกกันตามจังหวะ
They're all grooving to their own beat. Some of them are doing jazzercise.
บางคนก็ซ้ายขวา
Some of them are doing Zumba.
บางคนก็หน้าหลัง บางคน
But it's all about the rhythm.
ก็ส่ายไปส่ายมาสิบลูกผ่านไปแล้ว Ten.
That's ten down for Miki Sudo. ten down for Nat versus Food, and ten down for Nick Wherry.
ห้านาที สุดท้ายแล้วครับ
It's so beautiful.
ในการแข่งขันหลาย ๆ ครั้งเราจะใช้คำว่ากินกันไม่ลงในกรณีที่สูสี แต่งาน
But Nat versus Food is leading.
นี้ ทุกคนต้องกินให้ลงครับบอกเลย สี่นาทีสุดท้าย
Halfway.
Oh, we are halfway there. ซาลาเปาสำรองมาแล้ว
Josan.
ทีมแพทย์ยังคง standby อยู่นะครับ สังเกตดีๆนะฮะ
Sudo is pulling ahead. Sudo is pulling ahead.
ไม่ต้องกลัวนะครับ
That's twenty-eight down for Miki Sudo.
เหลือเวลาอีกสามนาที
She's found a rhythm. She's found the rhythm.
ได้เจอจังหวะ
She is dominating.
มิกกี้ตอนนี้เร็วขึ้นกว่าตอนเริ่มกิน เพราะตอนนี้หาจังหวะของตัวเองเจอแล้วครับ ไม่ต้องกลัวนะครับคณะกรรมการ
Let's clean that debris.
จะมีการนับกันหลังจากนี้แน่นอน
The debris here.
ว่าลูกไหนนับ ลูกไหนไม่นับ ตอนนี้เหลือเวลา
Oh, oh.
สองนาที
Nikki is pulling away. She's gonna have to clean up some of that debris.
ใครจะกลายเป็นเจ้าของสถิติการจัมโบ้เปาหมูสับเจดราก้อน
Clean this, clean that.
อีกไม่เกิน เก้าสิบ วินาที เราจะรู้อย่างแน่นอนฟันธง
ninety seconds.
และตอนนี้ผู้แข่งขันทั้ง แปด คน เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาที
That's thirty down for Nat versus Food. That's thirty-three, thirty-three for Zosan Pak Pak. But Mickey is storming ahead. She's already got thirty-nine. That's number forty. thirty seconds.
สามสิบ วินาทีสุดท้าย โค้งสุดท้ายนี้พวกเราส่งเสียงเชียร์ให้กระหึ่มเลยครับ
Number forty. Let's clean up. Let's clean up.
เอาละสิสิบวินาทีสุดท้ายหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
Stop.
พี่แนทครับ เมื่อกี้นี้ตกลงว่าพี่บอกผมแต่แรกว่าได้แฮตทริกหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่ทำเต็มที่เต็มที่ของเมื่อกี้ของพี่เนี่ยจะได้สถิติโลกป่ะ
ไม่แน่ใจสิครับผมต้องต้องถามกรรมการ
ของกรรมการนะ
กรรมการให้ผมก็ได้นะ
ใจเย็นๆมันต้องนับตามจริงเออ
I want all eaters to take two steps back.
ขอให้ทุกคนถอยหลังไปสองก้าว
I want Nat versus Food.
เอาละครับ เชิญพี่แนทก้าวขึ้นมาด้านหน้า และขอเชิญ
Mickey Sudo.
มิกกี้ซูโดขึ้นมาด้านหน้าหนึ่งในสองผู้เข้าแข่งขัน
Eight thirty-eight and a half.
กินเข้าไป
Four buns
สามสิบแปด
in eight minutes.
ในแปดนาทีสามสิบแปดครึ่ง thirty-eight and a half.
They each weigh one hundred grams.
แต่ละลูกหนึ่งร้อยกรัมนะฮะ สามจุดแปด กิโลกรัมโดยประมาณ
And your winner
ผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้
with thirty-nine and one half.
กินเข้าไป สามสิบเก้า ลูกครึ่ง เอาละเซ
Mickey Sudo!
ครับผม ขอบคุณนะครับ โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
ขอแสดงความยินดีกับสาวสวยจากฟลอริดา
Look at the
โอ้ย
สามสิบเก้า ลูกกับอีกครึ่งหนึ่ง
โอ้ยตึง
มิกกี้ซูโด
ไม่เป็นไรโอ้เขาได้เขาได้ผมได้สามแปดเขาได้สามเก้า ให้ไปครึ่งเหรอ
The legend!
เอ่อหนึ่งลูก
The future!
สามสิบแปดครึ่งเขาสามเก้าครึ่ง
เมื่อกี้นี้อันดับหนึ่งคือ สามสิบเก้าจุดห้า ลูกนะครับคุณมิกิซูโดะนะครับตามไปนิดเดียวคือ สามสิบแปด ลูกครึ่งนะครับก็คืออันดับสองคือ Nat versus Food น้อง Nat รัชนกนั่นเอง ไล่จากอันดับแปดขึ้นมานะครับ
มาคุณผู้ชมตอนนี้ก็ผลสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ซาลาเปาที่หนึ่งก็คือมิกิซูโดนะครับผมได้อันดับหนึ่งไปได้กินกินได้หมด
สามสามสิบเก้าจุดห้า
สามสิบเก้า ห้า สามสิบเก้าจุดห้า แล้วก็ที่สองก็คือเป็นผมเป็นผมนะครับก็ได้กินได้สามสิบแปดครึ่งผมเสียดายนิดนึงก็คือตอนต้นผม
ฝั่งเน็ต
มันมีตอนต้นนิดเดียวแต่ช่างมันเถอะ
แต่สูสีนะแต่สูสีนะดูแบบว่าสูสีมาก
ช่างมัน เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแก้มือกันพรุ่งนี้ยังเหลืออีกสองรายการนะครับคุณผู้ชมก็ยังไงวันนี้ก็อย่าอย่าว่าผมนะผมเต็มที่แล้วนะครับผมก็ฝากเอาใจช่วยกันด้วยแล้วก็ฝากเอาใจช่วยทุกๆคนด้วยนะครับผมก็อันนี้นักกินประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่
สอง
อี พี หน้า อี พี ที่สี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า อี พี ต่อไปผมจะกินอะไรสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และฝากฝากติดตามช่องทุกๆคนด้วยนะครับผมผมจะแปะไว้ให้แบบล้นๆตรงนี้เลย โอ้โหล้นไปล้นไปเอาออกออกออกสำหรับวันนี้เจอกันใหม่เทปหน้าแนทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายพี่แต้ถามเขาให้หน่อยว่าทำไมเขากินซาลาเปาเก่งจังบ้านเขามีซาลาเปาขายเหรอ
I do, but we don't eat them as much, so I don't have practice. I had to really learn during the contest.
เขาบอกว่าเคยกินแต่ไม่เคยซ้อมเลยครับที่อเมริกา เขามาเรียนรู้ตอนแข่งเมื่อกี้นี้เลยใช่
เรียนรู้ไวมาก
ใช่ครับ
โคตรโหดคุณนะครับ Thank you so much. See you again tomorrow.
Congratulations at two and two tomorrow fight.
พรุ่งนี้เจออีกไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนะครับผมพรุ่งนี้ไป